ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอากัดนะคะ
วันนี้น้องกัสมาทำอะไร
ดูที่ทำงานของป๊าป๊าค่ะ
อ๋อ อยู่ที่ทำงานของป๊าป๊า
ใช่
ใช่ แล้วเธอทำอะไร เธอเล่นน้ำ
ใช่เปียกหมดเลย
สนุกไหมเปียกหมดเลย
ใช่
อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ของโครงการ หมู่บ้าน บูรพาเมาเท่นนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ อยู่ชลบุรีบ้านบึงนะคะ นี่เป็นโครงการ ส่วนตรงนี้ก็เป็น
ที่ทำงานของป๊าป๊า
ทำ เป็นร้านกาแฟนะคะ ตอนนี้เรายังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาถ่ายอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะคะ มันก็จะมีสระน้ำ
ใช่ค่ะ
อยู
ป้าแรมมีด้วยป้าแรมอยู่ข้างหลัง
่ตรงร้านนะคะ ร้านกาแฟ
มีน้ำจูนี่
นี่น้องกัดก็เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ
ใช่ น้ำอยู่ข้างหลัง
เขาให้มาทำงานนะคะ อันนี้นะคะ มาเล่นน้ำนะคะ
กันกระโดดเอากันไหม
นี่สระว่ายน้ำ เดี๋ยว แต่สระว่ายน้ำตรงนี้เราจะทำใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่า จะสวยหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะคะสระว่ายน้ำ
มีบันไดด้วยบันไดไปดูนะคะ
อันนี้ร้านกาแฟนะคะ ขึ้นไปชั้น2นะคะ ขึ้นไปชั้น 2ได้
ชั้นสองมาดูวิว
ดูวิว มุดน้ำดิมุดน้ำได้ไหม เอากันมุดน้ำได้ไหม
หนึ่งสองสาม
<laughs> ทำอะไร มุดน้ำเหรอ <laughs> มุดน้ำอย่างนั้นเหรอ
โอกาสขึ้นแขนในบ้านเรา
อ่ะ อันนี้พี่โลเอากัสลงเล่นน้ำนะเดี๋ยวพี่โลจะเป็นคนพาน้องกัสไปเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ป้าแรมด้วย
ป้าแรม อ๋อป้าแรมมาพาน้องกัสเล่นด้วย โอเค
เปล่า ป้าแรมทำงาน
สำหรับคลิปนี้น้องกัสก็ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องกัสด้วยนะคะ
กดทับไปนะ
แต่วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ